สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นควันหลงเกี่ยวกับศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup รอบรองชนะเลิศในนัดแรกมาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวจีน หลังจากที่เมื่อวานนี้บางสื่อออนไลน์ในบ้านเขาได้มีการนำเสนอบทความข่าวเกี่ยวกับชัยชนะของทีมชาติไทยที่มีเหนือทีมชาติ Vietnam พร้อมกับได้ตั้งคำถามด้วยว่าทีมชาติจีนจะมีโอกาสชนะไทยแค่ไหนถ้าต้องเจอกับทัพช้างศึกในตอนนี้ ซึ่งจากตรงนี้แฟนฟุตบอลชาวจีนเขาจะมีมุมมองในเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางคอมเมนต์จากพวกเขากันดูครับ โดยชาวจีนคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์หลังจากที่ได้เห็นผลงานของทัพช้างศึกในเกมนี้ว่าไทยแลนด์เนี่ยไม่ควรประมาทเลยนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า ทีมชาติจีนได้มีอีกหนึ่งคู่ต่อสู้ซะแล้ว แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงไทยเราว่า พวกเขาก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งของทีมชาติจีนมานานแล้วนะ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปอีกว่า ในอนาคตเนี่ยไทยนั้นจะสามารถเอาชนะจีนได้1ลูกในทุกๆเกม ส่วนคนต่อมานี่ก็มีมุมมองถึงการเล่นของทัพช้างศึกว่า ทีมไทยเนี่ยให้ความรู้สึกคล้ายกับทีมชาติญี่ปุ่นอยู่เล็กน้อยนะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่ากุญแจสำคัญของไทยก็คือผู้เล่นของเขาที่เตี้ยกว่า 160 เซนติเมตร มันคงเป็นแค่ฝันถ้าต้องการเล่นฟุตบอลด้วยความสูงระดับนี้อยู่ในประเทศจีน แต่ดูที่ skill ของเขาสิ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงเจไปอีกว่า เสือน้อยสงกระสินทีมชาติจีนก็เคยต่างตะลึงกับเขา เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่า เคยรู้สึกกลัวกับการโดนครอบงำของเขาเมื่อไชน่าคัพในปี 19 ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวว่า มันดูจะมีผู้เล่นตัวเล็กมากมายเลยนะในไทยแล้วก็ Vietnam ถ้าเป็นในประเทศจีนเนี่ยจะไม่ได้รับโอกาสเลย เช่นเดียวกับแฟนบอลคนต่อมาที่ก็มาคอมเมนต์ว่า ความสูงในระดับนี้เนี่ยถ้าในจีนคงต้องเรียนจบปริญญาเพื่อไปทำงานตลอดชีวิต ไม่ต้องคิดเรื่องเตะฟุตบอลเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า มันดูเหมือนว่าความสูงในระดับ 156 ถึง 158 เซนติเมตรเนี่ยจะไม่สามารถลงทะเบียนเพื่อทดสอบฝีเท้าเลยด้วยซ้ำส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยครับว่า มันจะมีเมสซี่จีนบ้างหรือเปล่านะ ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า มันไม่มีหรอก ทีมอาชีพในจีนไม่ต้องการผู้เล่นความสูงในระดับนี้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปอีกว่า ในที่สุดเนี่ยเราก็เริ่มต้นอิจฉาฟุตบอลไทยกันซะแล้ว ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มากล่าวถึงประตูที่2ของไทยในเกมนัดนี้ว่า ประตูที่2เนี่ยมันคือไทยแลนด์หรือ นี่มันชัดเจนว่าเป็นรูปแบบของบาร์เซโลนาเช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า ประตูที่2เนี่ยมันคล้ายกับบาร์เซโลนาเลย แต่ว่าคนต่อมานี่ได้เปรียบเปรยการเข้าทำของไทยเราว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมไทยเราอีกด้วยว่า การสัมผัสบอลทั้งหมดมันเป็น one touch มันดูสบายตามากๆ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงจังหวะที่ได้ประตูที่ 2 ของทีมชาติไทยของเราว่า การป้องกันประตูที่ 2 ของทีมชาติ Vietnam นั้นดูเป็นมือสมัครเล่นมาก แต่แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ประตูที่ 2 เนี่ยมันจะไม่สามารถป้องกันได้เลยด้วยซ้ำถ้าเป็นกองหลังทีมชาติจีน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงเรื่องนี้ด้วยว่า การผ่านบอลแล้ววิ่งกันแบบนี้จะสามารถทำลายเกมรับของเราได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงประตูนี้ว่า มันเป็นการประสานงานกันที่ทำให้ฝ่ายรับต้องเวียนหัว ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมไปอีกว่า นี่ละที่มันเรียกว่าฟุตบอล ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองไปอีกด้วยว่า ประตูที่ 2 นี้มันจะต้องติด 10 ประตูยอดเยี่ยมของเอเชียในปีนี้อย่างแน่นอน ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ในเชิงเปรียบเทียบว่า ประตูที่2เนี่ยมันคือเซนส์ในการเล่นร่วมกันที่ผู้เล่นท้องถิ่นของเราไม่สามารถทำได้ ระดับของ2ทีมนี้ไม่ได้แย่ไปกว่าทีมชาติจีนเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงประตูแรกที่เราทำได้ในเกมนัดนี้ว่า แค่อยากจะบอกว่าทัศนคติในการวิ่งไล่บอลอย่างน่าสิ้นหวังหลังความผิดพลาดในประตูแรกมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่จะเรียนรู้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงทัพช้างศึกว่า ระดับของผู้เล่นไทยนั้นสูงมาก ทีมชาติของเรามันไม่มีการผ่านบอลแบบนั้นเลย มันเป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลเกินไป ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยว่า ผมรู้สึกว่าการประสานงานในเกมรุกของทีมไทยมันเนียนมากเลย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า skill บนเท้าของผู้เล่นไทยแล้วก็ Vietnam เนี่ยสูงกว่าผู้เล่นจีนอยู่ 1 หรือ 2 ระดับเลย ซึ่งคนต่อมาก็แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า เราควรที่จะต้องเล่นบอลบนพื้นแบบไทยแล้วก็ Vietnam ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า ถ้าทีมชาติจีนมีการประสานงานกันได้แบบนี้ ถึงแม้ว่าจะต้องพ่ายแพ้แต่ก็ยังเต็มใจ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า ถ้าใช้การเล่นผ่านบอลบนพื้นอย่างรวดเร็วได้แบบนี้ แม้จะแพ้ในเกมผมก็ยังอยากที่จะดู แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแย้งว่า ทีมชาติจีนเนี่ยแค่สามารถใช้ความสูงเพื่อต่อสู้ได้เท่านั้นละ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาบ่นแล้วว่า ไทยและ Vietnam เนี่ยได้กลายเป็นของที่ยากขึ้นแล้วก็ยากขึ้นสำหรับเรา ฟุตบอลจีนมันกำลังมีหายนะจากความร่ำรวย ซึ่งคนต่อมาจึงได้มากล่าวต่อไปว่า มันประเมินได้ว่ามันจะไม่มีทีมชาติจีนในท็อป 12 ทีมของเอเชียในการคัดบอลโลกในครั้งหน้า จีนชนะ Vietnam ได้ 3-2 แต่ว่าไทยสามารถเก็บ Vietnam ได้ 2-0 ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีอย่างยิ่ง ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ถ้าทีมชาติจีนไม่มีแผนการในการเล่นกับทั้ง2ทีมนี้ ผมก็เกรงว่ามันจะไม่สามารถชนะพวกเขาได้ แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็มากล่าวว่า ทีมชาติ Vietnam เนี่ยเล่นได้แย่มากนะ ผมไม่รู้จริงๆเลยว่าทีมชาติจีนเนี่ยชนะด้วยสกอร์ 3-2 ได้อย่างไร ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ไปอีกด้วยว่า คุณลืมไปหรือเปล่า ทีมชาติจีนเนี่ยชนะไทยในเอเชียนคัพที่ผ่านมานะ ในขณะที่คนต่อมาก็มีมุมมองต่อไปด้วยว่า ทีมชาติจีนนั้นอยู่ในท็อป 12 ทีมของเอเชียนะ มันไม่ได้มีไทยแลนด์ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองในกรณีที่ทีมชาติจีนต้องเจอกับทีมชาติไทยในตอนนี้ไปอีกด้วยว่า ถ้าเจอกับทีมชาติไทยจะแพ้นิดหน่อยหรือไม่ก็ชนะ ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ไปอีกด้วยว่า มันจะมีโอกาสมากที่จะชนะไทยได้นะ ก่อนที่เราจะเจอกับ Vietnam ก็มีกลุ่มคนที่บอกว่าเราจะต้องพ่ายแพ้แบบนี้ล่ะ แล้วมันเป็นยังไงล่ะ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวจีน ต่อฟอร์มล่าสุดของทีมชาติไทย ที่เป็นควันหลงจากเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรก แล้วก็ถือว่าเป็นการวอร์มอัพก่อนเกมสำคัญในนัดที่ 2 ที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังกันในคลิปนี้ โดยเกมนัดต่อไปทัพช้างศึกของเราจะลงทำศึกกับทัพดาวทองอีกหนึ่งนัดในช่วงหัวค่ำของวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคมนี้ ยังไงก็ต้องมาร่วมส่งใจเชียร์ทีมชาติไทยของเราไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าบอลระดับนี้สกอร์นำอยู่ 2-0 ก็ยังประมาทไม่ได้ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ